รวม 10 มือถือน่าซื้อน่าใช้เดือนพฤษภาคม มีรุ่นไหนจากแบรนด์ใดบ้างนั้น ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารไอทีใหม่ๆจาก NaNa Tech นะคะ เริ่มต้นกันด้วยรุ่นที่ 1 นะคะ กับโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ oppo ค่ะ กับ Oppo A94 มือถือระดับกลางที่มาพร้อมสเปคประกอบไปด้วยหน้าจอ AMOLED 6.43 นิ้วนะคะ ซึ่งมีความละเอียดระดับ Full HD Plus ใช้ชิปเซ็ต Helio P95 และ RAM ขนาด 8 GB ส่วน ROM จะมีมาให้ 128 GB ค่ะ โดยในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะคะ จะมาพร้อมกล้องหลัง 4 เลนส์ เลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล พร้อมกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล นอกจากนี้นะคะยังมีแบตเตอรี่ 4,310 มิลลิแอมป์ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 30 วัตต์ พร้อมรันบนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย Color OS 11.1 ค่ะ รุ่นที่ 2 นะคะ กับโทรศัพท์มือถือจาก Xiaomi กับ Xiaomi Mi 11 Lite มือถือที่มาพร้อมกับดีไซน์เพรียวบางนะคะ เพราะมีน้ำหนักเพียง 159 กรัมค่ะ และหนาแค่ 6.81 มิลลิเมตรเท่านั้น โดยจะมาพร้อมกล้องหลังความละเอียด 64 ล้านพิกเซล พร้อมโหมด One Click AI Cinema สามารถทำงานได้ว่องไวและใช้งานได้ง่ายนะคะ โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะคะ ที่มีความกว้าง 6.55 นิ้ว ความละเอียด 1080 x 2400 พิกเซล พร้อมค่า refresh rate 90 Hz โดยขับเคลื่อนด้วย CPU Snapdragon 732G พร้อมแรมขนาด 6 และ 8 GB และ ROM ขนาด 64 และ 128 GB ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ 4,250 มิลลิแอมป์ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ พร้อมระบบปฏิบัติการ Android 11 นะคะ ซึ่งครอบทับด้วย MIUI 12 ค่ะ รุ่นที่ 3 นะคะกับ Oppo A74 และ A74 5G โดย Oppo A74 นะคะมากับ 2 รุ่นที่ให้เลือกซื้อค่ะ โดยรุ่นที่ไม่รองรับ 5G นะคะจะมาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.43 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus พร้อมชิปเซ็ต Snapdragon 662 แรมขนาด 6 GB นะคะ และ ROM ขนาด 128 GB โดยในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะคะ จะมาพร้อมกล้องหลัง 3 เลน เลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ รันบนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย Color OS 11.1 ส่วน Oppo A74 5G นะคะ จะมาพร้อมหน้าจอแบบ LTPS IPS LCD ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียดแบบ Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 90 Hz พร้อมชิปเซ็ต Snapdragon 480 ซึ่งรองรับ 5G นะคะ โดยมาพร้อมกับกล้องหลัง 4 เลนส์นะคะ เลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนสเปคอื่นๆนั้นเหมือนกันกับ Oppo A74 แต่แบตเตอรี่จะรองรับชาร์จเร็วเพียงแค่ 18 วัตต์เท่านั้นค่ะ รุ่นที่ 4 นะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ Realme ค่ะ กับ Realme 8 มือถือที่มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้วนะคะ ซึ่งมีความละเอียดระดับ Full HD Plus ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio G95 และแรมสูงสุดถึงขนาด 8 GB นะคะ พร้อมรอม 128 GB ส่วนในด้านของกล้องถ่ายภาพนะคะ จะมาพร้อมกล้องหลัง 4 เลนส์ค่ะ โดยเลนส์หลักนั้นมีความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 30 วัตต์ และรันบนระบบปฏิบัติการ Android 11 นะคะ พร้อมครอบทับด้วย Realme UI 2.0 ค่ะ รุ่นที่ 5 นะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือรองรับ 5G จาก Realme อีกรุ่นค่ะ กับ Realme 8 5G มือถือซีรีส์ Realme 8 นะคะ ที่รองรับ 5G ค่ะ โดยมาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 90 Hz พร้อมชิปเซ็ต Dimensity 700 โดยแรมของรุ่นนี้นะคะ มีฟีเจอร์พิเศษค่ะที่ชื่อว่า Dynamic RAM Expansion ซึ่งสามารถแปลง ROM มาเป็นแรมเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งมีความจุขนาด 128 GB ส่วนในด้านของกล้องถ่ายภาพค่ะจะมาพร้อมกล้องหลัง 3 เลนส์ เลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ รันบนระบบปฏิบัติการ Android 11 นะคะ ครอบทับด้วย Realme UI 2.0 รุ่นที่ 6 นะคะ มาดูโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ Oppo กันบ้างค่ะ กับ Oppo A54 มือถือราคาประหยัดนะคะ ที่มาพร้อมหน้าจอแบบ IPS LCD ขนาด 6.51 นิ้ว ซึ่งมีความละเอียดระดับ HD+ พร้อมชิปเซ็ต Helio P35 และแรมขนาด 4 GB พร้อมรอมขนาด 128 GB มาพร้อมกล้องหลัง 3 เลนส์นะคะ เลนส์หลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนแบตเตอรี่นั้นจะมีความจุ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ รันบนระบบปฏิบัติการ Android 10 นะคะ ครอบทับด้วย Color OS 7.2 ค่ะ ต่อกันด้วยรุ่นที่ 7 นะคะ กับ Poco F3 มือถือสเปคแรงราคาคุ้มที่มีสเปคประกอบไปด้วยหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus รองรับ Refresh Rate ระดับ 120 Hz พร้อมชิปเซ็ต Snapdragon 870 ที่รองรับ 5G นะคะ นอกจากนี้มาพร้อมแรมขนาด 8 GB ค่ะ และรอมขนาด 256 GB ส่วนกล้องถ่ายภาพนะคะ จะมาพร้อมกล้องหลัง 3 เลนส์ค่ะ เลนส์หลักมีความละเอียด 48 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด 20 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ขนาด 4,520 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ พร้อมรันบนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย MIUI 12 โทรศัพท์มือถือรุ่นที่ 8 นะคะ กับ Poco X3 Pro มือถือสเปคแรงนะคะ ในราคาสุดคุ้มที่มาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.67 นิ้วค่ะ ซึ่งมีความละเอียดระดับ Full HD Plus รองรับ Refresh Rate ระดับ 120 Hz โดยมาพร้อม CPU Snapdragon 860 นะคะ พร้อมแรมขนาดสูงสุด 8 GB และรอมสูงสุดขนาด 256 GB กล้องหลัง 4 เลนส์เลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 20 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 5,160 มิลลิแอมป์ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ โดยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 11 ค่ะ รุ่นที่ 9 นะคะ กับโทรศัพท์มือถือจาก Xiaomi ค่ะ กับ Xiaomi Mi 11 มือถือระดับเรือธงที่มาพร้อมกับสเปคจัดเต็มแบบเน้นๆนะคะ โดยมาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.81 นิ้ว ความละเอียดระดับ 2K ที่รองรับค่า refresh rate ระดับ 120 Hz นะคะ พร้อมชิปเซ็ตตัวใหม่ล่าสุดอย่าง Snapdragon 888 ค่ะ พร้อมรองรับเทคโนโลยี 5G โดยรุ่นนี้นะคะจะมีแรมให้เลือก 2 ขนาดค่ะ กับ 8 GB และ 12 GB ส่วน ROM จะมีให้เลือก 128 และ 256 GB โดยในด้านของกล้องถ่ายภาพนะคะ จะมาพร้อมกล้องหลัง 3 เลนส์ค่ะ เลนส์หลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด 20 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ขนาด 4,600 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 55 วัตต์ รวมทั้งสามารถชาร์จไร้สายนะคะ และแชร์แบตเตอรี่ พร้อมรันบนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย MIUI 12.5 ค่ะ โทรศัพท์มือถือรุ่นสุดท้ายนะคะกับ Samsung Galaxy A72 มือถือที่มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้วค่ะ ที่มีความละเอียดระดับ Full HD Plus พร้อมรองรับค่า refresh rate ระดับ 90 Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 720G โดย Samsung Galaxy A72 นะคะ จะมาพร้อมกับแรมขนาด 6 และ 8 GB พร้อมรอมที่มีให้เลือก 128 และ 256 GB ในด้านของกล้องถ่ายภาพนะคะ จะมาพร้อมกล้องหลัง 4 เลนส์ค่ะ โดยเลนส์หลักนั้นมีความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 11 นะคะ ซึ่งครอบทับด้วย One UI 3.1 ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือ 10 มือถือน่าซื้อน่าใช้ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ราคามือถืออาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับร้านค้าที่วางจำหน่าย อย่าลืมสอบถามราคาล่าสุดก่อนซื้อทุกครั้งนะคะ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารไอทีใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ